ดูก่อนดูให้ดีเหรียญรุ่นนี้ไม่ต้องตรงยอยักษ์ก็ขายได้รับซื้อเหรียญ1บาทตราแผ่นดินปีพ.ศ. 2505 จ่ายสดทันทีอันละ 1,500 บาทใครมีเหรียญ1บาทตราแผ่นดินแบบนี้ต้องดูให้ได้ห้ามพลาดนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ1บาทตราแผ่นดินครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ1บาทตราแผ่นดินแบบนี้ครับใครที่มีเหรียญ1บาทตราแผ่นดินปีพ.ศ. 2505 ฟังให้ดีนะครับท่านใดครับที่มีเหรียญ1บาทตราแผ่นดินปีพ.ศ. 2505 แบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับฟังให้ดีครับวันนี้ที่ผมนำมาทำคลิปไม่ต้องตรงกับยอดเจดีก็ขายได้ฟังให้ดีนะครับไม่ต้องตรงกับยอดเจดีตรงนี้ก็ขายได้ใครที่มีเหรียญ1บาทตราแผ่นดินปี 2505 รุ่นนี้รบกวน พิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับรบกวนพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับใครที่มีเหรียญ1บาทแบบนี้ติดต่อมาได้เลยจ้ะใครที่มีเหรียญ1บาทแบบนี้ติดต่อมาได้เลยใครนี่ดูตรงนี้นะครับยอดเจดีไม่ต้องตรงกับยอยักษ์ก็ขายได้ฟังให้ดีนะครับยอดเจดีไม่ต้องตรงกับยอยักษ์ก็ขายได้ใครที่มีเหรียญ1บาทตราแผ่นดินแบบนี้นะครับลอง add ไลน์ ID ครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่โซครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันครับสวัสดีพี่พันลบสวัสดีพี่ปัณพงศ์ครับสวัสดีพี่มาลีรุตครับสวัสดีพี่รักมากสวัสดีพี่แม่ดาวครับสวัสดีพี่จอหลายใจครับสวัสดีพี่พระเจ้าตานี่พี่จ๋าใครที่มีเหรียญ1บาทตราแผ่นดินแบบนี้พิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆมาก่อนพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้หน่อยครับนี่คือเหรียญ1บาทตราแผ่นดินปี 2505มาเรามาดูและเรามาศึกษาไปพร้อมๆกันนะทุกท่านนะครับฟังให้ดีนะครับดูและศึกษาไปพร้อมๆกันไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้ฟังให้ดีครับ ไม่ใช่เหรียญ1บาทนี่แบบนี้ตราแผ่นดินรุ่นนี้จะขายได้ใครที่มีเหรียญ1บาทแบบนี้พี่จ๋านี่200กว่าท่านนี่200กว่าท่านครับพี่จ๋าพี่ๆรู้จักปุ่มแชร์ไหมครับพี่ๆรู้จักปุ่มแชร์ไหมนี่ตรงนี้มันจะมีปุ่มแชร์พี่ๆดูนะช่วยกดแชร์ให้น้องหน่อยได้ไหมอ่ะช่วยกดแชร์ให้น้องหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมจะไปดู รายชื่อคนแชร์ตรงช่องนี้นะครับเดี๋ยวจะไปดูรายชื่อคนแชร์ตรงช่องนี้นี่อย่างคลิปที่แล้วมีคนแชร์283คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะไปดูนะครับแล้วก็จะหารางวัลมาแจกสำหรับคนแชร์นะครับเดี๋ยวจะหารางวัลมาแจกสำหรับคนแชร์นะครับแล้วเปิดเป็นสาธารณะนะแชร์ไปเลยนะครับบอกทุกท่านนะครับว่าแชร์ไปเลยนะนี่วันนี้ยังไม่มีคนแชร์นะครับใครแชร์นะครับวันนี้เดี๋ยวจะมีจับแจกรางวัลนะครับเดี๋ยวจะมีจับแจกรางวัลนะสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามเพื่อนๆพี่ๆดูนะเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามเบญจรงค์ครับแบบนี้ใครมีขนมาเลยนะแบบนี้ใครมีขนมาได้เลยครับรับเงินสดแบบนี้ชิ้นละหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านครับแบบนี้ชิ้นละหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านใครที่มีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับใครที่มีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญนี่เครื่องกระเบื้องแบบนี้ครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยวขอเวลาสักครู่ขอเวลาสัก1 นาทีนะครับขอเวลาสักครู่นะครับขอเวลาสักครู่นะเดี๋ยวขอสั่งงานแป๊บหนึ่งนะครับ ไอ้ไฟล์ไปไหน ไปตามนี้ของที่ส่งให้เว้ยอะ ไม่ส่งใบเขาทวงอยู่เนี่ย เมื่อวานอุตส่าห์มอบหมายงานตายห่าแล้ว แล้วนี่มันยังไม่ออกใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เจอ สวัสดีทุกท่านครับขออภัยครับขออภัยพอดีสั่งงานลูกน้องนิดนึงฮะขออภัยจ้ะขออภัยลุยมาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยเร็วใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเป็นกำลังใจให้กันครับเป็นกำลังใจให้กัน384ท่านใครมีเหรียญ1 บาทรุ่นนี้พิมพ์คำว่ามีมาใครยังไม่แชร์รีบแชร์ไปครับใครยังไม่แชร์รีบแชร์ไปเลยครับสำหรับเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินรุ่นนี้ไม่ต้องตรงกับยอยักษ์แบบนี้ก็ขายได้แชร์ไปครับแชร์ไปสวัสดีพี่เลิศรักครับสวัสดีครับมาพี่สุจิราโอแล้วครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับมาใครที่มีเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินปี2505ไม่ต้องตรงกับยอยักษ์แบบนี้พิมพ์คำว่ามีมาก่อนนี่พี่จ๋าบ้านใดมีเครื่องเงินครับบ้านใดครับมีเครื่องเงินแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นพานเงินไม่ว่าจะเป็นขันเงินไม่ว่าจะเป็นทัพพีไม่ว่าจะเป็นชุดเช่นหมากหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเครื่องเงินแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเงินธรรมดาเงินกระไหลทองนะครับกระเป๋างานถมทองแบบนี้บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะครับผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนใครที่มีเหรียญพวกนี้นะครับ ใครที่มีของพวกนี้นะฮะลอง add ไลน์ ID ครับส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะบางบ้านรับเงินหลักล้านนะครับบางบ้านรับเงินหลักล้านสำหรับของพวกนี้นะครับใครที่มีนะครับสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอจ้ะมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านรอสักครู่รอสักครู่ครับบ้านใดมีพระเครื่องพระบูชาครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ฮะผมยินดีรับเช่าเลยให้ราคายุติธรรมแน่นอนนะครับใครที่มีแบบนี้เอามาขายผมได้เลยนำพระเครื่องของท่านมาแลกเงินสดไปได้เลยครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีขอบพระคุณพี่เลิศรักครับพี่จ๋ากดแชร์ก่อนนี่ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูว่ามันจะต้องแชร์ยังไงเดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันจะต้องแชร์ไงพี่ๆเห็นไหมครับนี่ 283 แชร์นี่พี่ๆดูนะเดี๋ยวผมจะจับรางวัลนะครับนี่จะเข้าไปดูที่ช่องแชร์ช่องนี้ เพื่อนๆเดี๋ยวดูนะครับนี่จะเข้าไปดูรายชื่อคนแชร์นะครับจะเข้าไปดูรายชื่อคนแชร์นะและนี่ครับนี่เห็นไหมนี่ก็จะมีรายชื่อคนแชร์แบบนี้เดี๋ยวผมจะจับรายชื่อตรงนี้นะครับมานะครับมาจับแจกรางวัลนะมาจับแจกรางวัลให้กับทุกท่านนะครับเดี๋ยวจะหากิจกรรมมาร่วมนะขอให้พี่ๆกดแชร์ให้น้องก่อนดีกว่าขอให้พี่ๆกดแชร์ให้น้องก่อนดีกว่าใครที่มีเหรียญ1บาทตราแผ่นดินแบบนี้ครับพิมพ์คำว่ามีมาพี่จ๋าท่านใดครับเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีครับผมมีที่พักมาแนะนำครับสวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์เป็นโฮมสเตย์รีสอร์ทแบบบ้านๆนะครับอาหารอร่อยที่พักประหยัดนะครับและแถมบรรยากาศโคตรดี 100% ใครที่เดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีหรือกำลังหาที่เที่ยวอยู่นะตอนนี้นะครับติดต่อไปเลยครับสวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์รับประกันครับเดี๋ยวขอฝากผู้สนับสนุนรายการสักครู่ครับ
หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร 061 505 9222 ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ
ขอฝากมาด้วยนะครับสวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์และแถมบอกว่ามาจากเพจแบงค์ เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ทางช่องทางนี้นะครับลด 10 ถึง 20% ทันทีทุกรายการนะครับใครที่ไปนะครับอ้างชื่อผมได้เลยว่าเป็น FC ของไอ้แบงค์เนี่ยมาเลยตามมาตามคำเชิญของไอ้แบงค์มาอะไรไม่ดีโทรมาด่าผมเลยครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยจ้าวันนี้เข้าห้องเรียนเร็วหน่อยครับมาวันนี้นี่คือเหรียญ1บาทตราแผ่นดินปี 2505 ใครมีเหรียญ1บาทตราแผ่นดินแบบนี้ครับรบกวนพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆมาก่อนนี่พี่ๆจ๋าผมมีนี่มาให้ดูนี่คือเหรียญ10บาทครับนี่คือเหรียญ10บาทแบบที่ผมบอกว่าใครมีแบบนี้ผมรับซื้อนะครับดูให้ดีนะบางเหรียญขายได้อันละ 300,000 บาทฟังให้ดีครับ บางเหรียญของเหรียญ10บาทรุ่นนี้ขายได้เหรียญละ 300,000 บาทใครที่มีนะครับนำมาขายผมได้นี่คือเหรียญ10บาทรัชกาลที่9รูให้ดีนะครับอันนี้เป็นปีพ.ศ. 2531 ใครที่มีเหรียญ10บาทแล้วเป็นปี31แบบนี้ผมรับซื้อนะครับฟังให้ดีนะครับถ้าเป็น31แบบนี้นะครับผมรับซื้อเหรียญละ700บาท1เหรียญนะครับ10บาทแบบนี้แลกเงิน700บาทแต่ต้องเป็นปี31ครับแต่ถ้าทุกท่านหยิบขึ้นมาเหรียญ10บาทแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดของทุกท่านเป็นปีตามนี้ผมรับซื้ออันละ 300,000 บาทนะครับฟังให้ดีนะครับเหรียญ10บาทรุ่นนี้ดูที่ปีอย่างเดียวถ้าของทุกท่านหยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีพ.ศ.
2533 ครับ หยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีพศ 2533 1เหรียญฟังให้ดีนะครับ ผมรับซื้อเนี่ย100,000 เอ้ย300,000 บาท แต่ต้องเป็นปี 33เท่านั้นนะครับ พี่จ๋าพี่ๆท่านใดครับ รู้แล้วครับว่าเหรียญ10 บาทเหรียญนี้มีราคาต้องเป็นปีพศ 2531 รบกวนพิมพ์เลข 2531 แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ รบกวนพิมพ์เลข 2531 แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย เดี๋ยวจะมีจับแจกนะครับ เดี๋ยวจะมีจับแจกนะสำหรับนะครับ คนที่แชร์นะสำหรับท่านที่แชร์นะครับ เข้าไปแชร์ตรงไหนนี่ เข้าไปแชร์ตรงนี้นะครับ เข้าไปแชร์ตรงนี้มันจะมีปุ่มแชร์อยู่นี่พี่ๆเห็นไหมเนี่ยนี่แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปตรวจสอบนะครับ ผมก็จะเข้าไปตรวจสอบนะว่าใครเนี่ยแชร์ให้ผมบ้าง ใครเนี่ยแชร์ให้ผมบ้าง แล้วก็จะมาจับแจกรางวัลนะครับ จะมาจับแจกรางวัลอาจจะเป็นบัตรที่พักฟรีนะครับ อาจจะเป็นบัตรที่พักฟรีพร้อมอาหารนะครับสำหรับสวนลุงชาญนะใครที่เดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีจะได้มีที่พักกันครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านใครที่รู้แล้วครับ พิมพ์เลข 2531 แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยมาครับ 10 บาท สภาพสวยๆ บางเหรียญอันละ300,000สภาพแบบนี้อันละ700 บาทครับ ใครที่มีเหรียญแบบนี้ สามารถติดต่อผมมาได้ครับ สามารถติดต่อผมมาได้ พี่ๆจ๋าพี่ๆ500กว่าท่านครับ ท่านใดที่รู้แล้วครับ พิมพ์เลข 2531 แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย พิมพ์เลข 2531 แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวขอใส่ถุงก่อน เดี๋ยวเหรียญพังนะฮะ มารายการต่อไปครับ อันต่อไปครับ นี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะ นี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑครับ นี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑปีพศ 2517 เป็นเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยมีอยู่เกือบทุกบ้าน ฟังให้ดีครับ มีอยู่เกือบทุกบ้าน แต่บางเหรียญฟังให้ดีนะ จะมีราคาเหรียญรุ่นนี้ผมรับซื้ออันละหมื่นนะครับ เหรียญรุ่นนี้ ผมรับซื้ออันละ10,000 บาทดูนะครับ ใครที่มีเหรียญ1บาท ด้านหน้าก็จะเขียนว่ารัฐบาลไทยปีพศ 2517 ราคาหน้าเหรียญคือ 1 บาท สวัสดีพี่สิริลักษ์ครับ สวัสดีพี่สิริลักษ์ครับ สวัสดีครับ ใครที่มีเหรียญ1บาทตราครุฑรุ่นนี้ ปีพศตามนี้คือ 2517 หยิบขึ้นมาดูครับ 1 บาทแบบนี้ผมประกาศรับซื้ออันละ 10,000 บาทนะ อันละ 10,000 บาทใครที่มีรบกวนพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆมา รบกวนพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับเหรียญ10 บาทครุฑมีราคามากกว่าที่คุณคิดครับ มีราคามากกว่าที่คุณคิดครับ1บาทถ้าเป็นเหรียญแบบธรรมดาเนี่ยถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้อันนึงจะอยู่ประมาณ 20 บาทนะแต่ถ้าเป็นสภาพใหม่ๆแบบนี้อันนึงประมาณ100กว่าบาทครับแต่วันนี้ครับแต่วันนี้สวัสดีพี่วุฒิสวัสดีพี่วูดดี้นิวครับแต่วันนี้เหรียญ1บาทตราครุฑปี 17 แบบนี้ ผมรับซื้อนะครับ อันละ 10,000 บาทใครมีพิมพ์คำว่ามีมาก่อนใครมีเหรียญ1บาทคุดแบบนี้พิมพ์คำว่ามีมาครับพิมพ์คำว่ามีมาพี่จ๋าอย่าลืมนะขอแจ้งกิจกรรมหน่อยนะครับเดี๋ยวขอแจ้งกิจกรรมหน่อยนะท่านใดนะครับยังไม่ได้กดแชร์ให้เรานะครับนี่อย่างเช่นกระทู้นี้นะท่านใดยังไม่ได้กดแชร์ให้เรานะครับรีบไปกดแชร์เลยนะเพราะเดี๋ยวจะมีการจับแจกรางวัลนะครับเดี๋ยวจะมีการจับแจกรางวัลนะพี่ๆดูนะครับพี่ๆดูนะนี่ใครที่แชร์แบบนี้นะครับผมเนี่ยจะจับแจกรางวัลนะอาจจะเป็นที่พักนะครับอาจจะเป็นที่พักของบัตรสวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์นะครับนี่ฮะใครที่ดูอยู่นะครับรีบแชร์เลยนี่กดแชร์ตรงนี้แชร์ด้านล่างนี่พี่ๆดูนะกดแชร์ด้านล่างแบบนี้ครับกดแชร์ไปเลยฮะทุกท่านอาจจะรับเงินสดนี่เขียนโพสต์นะครับเขียนโพสต์นะครับท่านจะเขียนอะไรก็ได้แล้วกดแชร์ไปครับท่านอาจจะรับนะครับอาจจะรับของที่พรีเมียมเลยนะครับของที่พรีเมียมใครมีเหรียญ1บาทตราครุฑ ปี2517แบบนี้พิมพ์คำว่ามีมาครับพิมพ์คำว่ามีมาก่อนเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันมาสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านครับ มีคนบอกว่ามีเต็มเลยนี่ไงนี่ไงใจเย็นๆนิดนึงนะครับใจเย็นนิดนึงนะนี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑปีพศ2517เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับเป็นเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าใครที่มีแบบนี้นะครับใครที่มีเหรียญ1บาทตราครุฑแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับเดี๋ยวติดตามให้ครับพี่วุฒินิวครับยังไม่ได้คำพีเงินล้านเดี๋ยวติดตามให้ครับเหรียญ1บาทตราครุฑปี17ใครมีหยิบขึ้นมาดูนะครับถ้าของทุกท่านพอพลิกด้านหลังมาแล้วเป็นแบบนี้ครับทุกท่านเห็นไหมครับมีใครเห็นความแตกต่างไหมดูนะครับสังเกตให้ดีนะเหรียญแบบนี้มีจริงและสามารถขายได้จริงนะครับเดี๋ยวผมหาเหรียญเปรียบเทียบก่อนนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่ผมวางเหรียญเปรียบเทียบครับนี่คือเหรียญเปรียบเทียบครับนี่คือเหรียญ1บาทตราครุฑปีพศ2517แบบหลังแบบเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญแบบหลังแบบอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญแบบธรรมดาใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะดูนะครับตัวหนังสือคำว่า1บาทครับตัวหนังสือคำว่ารัฐบาลไทยครับตัวหนังสือคำว่าพศครับทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับหัวหมดเลยดูนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับหัวหมดเลยใครที่มีแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะระมัดระวังของปลอมนะครับเหรียญรุ่นนี้ มีของปลอมออกมาเยอะแยะมากมายนะครับระมัดระวังของปลอมลอกเลียนแบบนะเพราะจะทำให้นะครับท่านสูญเสียเงินได้นะครับเหรียญแบบนี้ผมรับซื้อนะครับอันละ 10,000 บาทพี่ๆดูนะครับพี่ๆดูนะฮะนี่คือด้านหน้านะครับนี่คือด้านหน้าพี่ๆดูนะครับให้ดูขอบเฟืองกันชัดๆนี่ขอบเฟืองเหมือนกับเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไปครับดูให้ดีฮะ capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วกดเลข9แล้วกดแชร์ให้หน่อยใคร capture แล้วกดเลข9แล้วกดแชร์ให้หน่อยครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับเหรียญแบบนี้มีราคานะฮะเหรียญ1บาทตราครุฑแบบนี้มีราคามากกว่าที่ท่านคิดครับ1บาทแรก 10,000 บาทครับสวยๆอันละ20,000ผมก็ซื้อนะถ้าสวยๆเลยนะครับปิ๊งๆเลยเหรียญละ20,000ก็ซื้อนะครับดูนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญหลังแบบสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีพี่ธีรกรครับเขาเรียกว่าเหรียญ1บาทตราครุฑปี2517แบบหลังแบบครับใครที่มีเหรียญแบบนี้หรือว่า capture แล้วนะครับกด9กดแชร์ให้น้องหน่อยกด9กดแชร์ให้น้องหน่อยพี่ศรีรักษ์บอกว่ามีแต่ธรรมดาครับถ้าแบบนี้หายากครับพี่ถ้าแบบนี้จะเป็นเหรียญที่หายากมากๆใคร capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆมาครับกด9กดหัวใจรัวๆมาเรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะครับเพราะของพวกนี้นะสามารถขายได้จริงและสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงๆนะครับสามารถนำมาขายผมได้นะอย่างเช่นเหรียญแบบนี้ครับอย่างเช่นเหรียญแบบนี้นี่คือเหรียญต่างประเทศครับนี่คือเหรียญจีนนี่คือเหรียญนายพลหยุดซื้อไข่นี่คือเหรียญที่อยู่ในยุคล่าอาณานิคมของอังกฤษเหรียญแบบนี้บอกพี่ๆทุกท่านนะครับผมรับซื้อนะ1เหรียญ 4,000 บาทถึงเหรียญละ 300,000 บาทครับเหรียญละ 4,000 บาทถึงเหรียญละ 300,000 บาทนี่คือราคาต่อ1เหรียญฟังให้ดีนะครับนี่คือราคาต่อ1เหรียญบางบ้านเจอที100เหรียญ200เหรียญนะครับนำเหรียญจีนพวกนี้นะฮะมาขายผมได้เลยมาแลกเงินสดกลับบ้านได้เลยครับมาครับมาครับอันดับต่อไปครับผมมีพระมาให้ดูครับผมมีพระมาให้ดูใครมีพระเครื่องนะครับผมยินดีรับเช่านะนี่คือเหรียญพระครูวินัยทรสวัยครับวัดปรีดารามครับวัดปรีดารามครับแบบนี้ผมรับซื้อเหรียญหนึ่งหลายหมื่นนะสภาพสวยๆนะครับรับซื้อเหรียญหนึ่งหลายหมื่นบาทนะครับใครที่มีพระเครื่องแบบนี้นะครับนำมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพระเลี่ยมทองนะครับพระเลี่ยมทองพระไม่เลี่ยมอะไรพวกนี้นำมาแบ่งให้เราเช่าได้นะครับมาเราจ่ายทุกท่านด้วยเงินสดแน่นอนนะฮะนี่ครับขวามือเป็นหลวงพ่อโสธร80 ปีกรมตำรวจครับซ้ายมือเป็นเหรียญหลวงพ่อสวัยครับแบบนี้เป็นเต่าหลวงพ่อหลิวครับใครมีพระเครื่องแบบนี้มีนำมาแบ่งได้นี่วันนี้ผมมีนี่มาให้ดูนี่คือเหรียญหลวงปู่ดูครับนี่คือเหรียญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูครับวัดสแกปีพศ2532ครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะหลวงปู่ดูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับเหรียญแบบนี้หรือว่าจะเป็นเนื้อผงนะครับผมยินดีรับเช่านะแบบนี้รับเช่าเหรียญละหลายหมื่นครับและก็แบบนี้รับเช่าองค์หนึ่งหลายๆแสนครับนี่คือเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ฟังให้ดีนะครับนี่คือเตารีดใหญ่ A นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้แบบนี้นะครับใครที่มีนะครับผมยินดีรับเช่านะองค์หนึ่งรับเช่าหลายๆแสนนะครับองค์หนึ่งสภาพสวยๆรับเช่าหลายๆแสนบาทนะครับใครที่มีนะครับพระเครื่องแบบนี้นะครับมีแล้วอยากจะขายทุกท่านฟังให้ดีนะมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์มาได้ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับส่งรูปของท่านเนี่ยมาประเมินราคาไม่เนี่ยร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านรับเช่าพระเครื่องครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะรับเช่าพระเครื่องครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับวัดเขาบันไดอิฐนะฮะอันนี้เป็นจตุคามครับ อันนี้เป็นเหรียญท่านพ่อจตุคามรามเทพครับแบบนี้ใครมีนะครับผมยินดีรับเช่าแบบนี้บอกเพื่อนๆเลยนะครับใครมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับ1องค์เนี่ยหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับหลักพันถึงหลักหมื่นนะฮะสำหรับท่านพ่อจตุคามรามเทพนะครับใครที่มีแบบนี้นะครับเม็ดแตงแบบนี้หลวงปู่ทวดแบบนี้นะครับจิ๋วแต่แจ๋วแบบนี้มีแล้วนำพระเครื่องของท่านนะครับเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านนะครับมารับเงินสดนะบอกทุกท่านนะครับมารับเงินสดนะพระเครื่องแบบนี้มีมูลค่ามากกว่าที่ท่านคิดนะครับมีมูลค่ามากกว่าที่ท่านคิดนะบางเหรียญหลักหมื่นบางเหรียญหลักแสนเลยนะครับบางเหรียญหลักหมื่นบางเหรียญหลักแสนเลยอันนี้ก็จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเหมือนกันครับแบบนี้ใครมีนะบางบ้านเจอทีละ50เหรียญ100เหรียญนะครับเพราะพระพวกนี้สร้างขึ้นเป็นจำนวนเยอะมากๆนะแต่ทุกท่านนะที่นี้ฟังให้ดีครับไม่ค่อยได้สังเกตหรือไม่ค่อยรู้คุณค่านะว่าเฮ้ยพระแบบนี้สามารถขายได้เนี่ยอย่างเงี้ยองค์หนึ่งเป็นหมื่นองค์หนึ่งหลายๆหมื่นครับอันนี้หลังหนังสือเล็กแบบนี้นะฮะองค์หนึ่งหลายๆหมื่นใครมีพระเครื่องนะครับมีแล้วอยากจะแบ่งนะนำพระเครื่องของท่านมาที่ร้านได้นะครับนี่อันนี้เป็นนี่เพื่อนๆดูครับพระสมเด็จพระอะไรพวกนี้พระเก่าพระใหม่พระกล่องนะครับใครมีนะครับแล้วถ้าเป็นที่รุ่นที่ผมนิยมหรือว่าเป็นที่รุ่นที่ผมต้องการนะครับผมรับเช่านะแบบนี้นะครับสวยๆเหรียญละเป็นหมื่นนะแบบนี้สวยๆนะครับเขาเรียกว่าเหรียญทำน้ำมนต์นะครับนี่ฮะหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงแบบนี้สวยๆเหรียญละเป็นหมื่นนะครับใครที่มีพระเครื่องแบบนี้นะครับมีแล้วอยากจะให้ผมบูชานะสามารถเดินทางมาที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้าม ธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านเปิดทุกวันนะจ๊ะมาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านพี่จ๋ากดแชร์หรือยังกดแชร์หรือยังเดี๋ยวจะมีจับแจกนะครับเดี๋ยวจะมีจับแจกรางวัลนะพี่ๆดูนะครับปุ่มแชร์ตรงนี้ปุ่มแชร์ตรงนี้กดแชร์กันซะดีๆนี่กดแชร์แล้วก็เขียนโพสต์นะครับเขียนโพสต์กันซะดีเขียนอะไรก็ได้ขอให้แชร์ไปนะครับเขียนอะไรก็ได้นะครับขอให้แชร์ไปเดี๋ยวจะจับแจกรางวัลฟังให้ดีนะครับจะจับแจกนะครับน่าจะเป็น <coughs> gift voucher นะครับเป็น gift voucher นะครับที่พักพร้อมอาหารฟรีนะครับ1ครอบครัวเลยนะเดี๋ยวจะแจกไปทั้ง1ครอบครัวเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือเหรียญ1บาทตราแผ่นดินครับเหรียญ1บาทตราแผ่นดินปีพ.ศ. 2505 เป็นเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเป็นจำนวนเยอะมากๆครับถ้าจะให้มีราคาฟังให้ดีนะยอดเจดีตรงนี้ จะต้องทีไปที่ยอยักษ์ใช่ไหมแต่วันนี้ครับจากที่ผมประกาศทำคลิปเหรียญ1บาทตราแผ่นดินยอดเจดีไม่ตรงกับยอยักษ์ไป ได้มีพี่ๆนะครับนำเหรียญ1บาทตราแผ่นดินนะครับมาขายกันเยอะแยะมากมายนะมีทั้งแบบผิดปกติทั้งแบบไม่ผิดปกตินะครับมารับเงินกันทั่วหน้านะต้องบอกนะครับว่ามารับเงินกันทั่วหน้านะครับดูให้ดีนะครับเหรียญ1บาทตราแผ่นดินปี2505ยอดเจดีไม่ต้องตรงกับยอยักษ์วันนี้ขายได้แล้วครับวันนี้ขายได้แล้วครับเพื่อนๆพี่ๆดูครับนี่คือเหรียญที่พี่ท่านหนึ่งนะครับได้เดินทางนำเหรียญ1บาทรุ่นนี้มาขายเพื่อนๆพี่ๆดูนะมีลักษณะเป็นแบบไหนครับ มีลักษณะเป็นแบบไหนนี่เพื่อนๆพี่ๆดูอันนี้ของใหม่นี่มีของเก่านี่ของเก่าที่ผมทำคลิปเมื่อคลิปที่แล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ยคุณแบงค์พี่ดูคลิปคุณแบงค์ที่มันมีไอเหรียญเลื่อนๆน่ะเหรียญเลื่อนๆแบบเนี้ยพี่ก็เลยไปค้นดูพี่ก็เลยเจอ2เหรียญนี้มาครับแล้วพี่เขาได้นำมาขายนี่คือเหรียญ1บาท ตราแผ่นดินปีพ.ศ. 2505ครับเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาโคตรของโคตรเยอะฟังให้ดีนะครับเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาโคตรของโคตรเยอะแต่เพื่อนๆพี่ๆฟังน้องให้ดีนะครับบางเหรียญจะมีลักษณะเป็นแบบนี้เพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่คือเหรียญ1บาทตราแผ่นดินที่มีลักษณะการปั๊มเคลื่อนครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับจะมีแถบสีขาวติดออกมาแบบนี้จะมีแถบว่างเปล่าติดออกมาแบบนี้นะครับ1เหรียญฟังให้ดีนะใครมีนะครับสภาพใหม่ๆเลยนะผมรับซื้อนะครับ 1,500 ถึง 2,000 นะครับต่อ1เหรียญนะฮะเหรียญละ 1,500 ถึงเหรียญละ 2,000 บาทต่อ1เหรียญนะครับฟังให้ดีนะครับรับแต่แบบที่มันเคลื่อนนะถ้าแบบไม่เคลื่อนราคายังไม่แพงนะครับถ้าแบบไม่เคลื่อนนะครับฟังให้ดีนะครับราคาจะยังไม่แพงนะจะเป็นราคาแบบปกติเลยนะครับดูให้ดีนะครับลักษณะการปั๊มเคลื่อนดูนะครับเพราะเหรียญได้กระเด็นเคลื่อนออกมานอกแม่ตานะครับทำให้แม่ตาตีลงไปโดนเหรียญตรงบริเวณแค่นี้ทำให้แม่ตาตีลงไปโดนเหรียญปริมาณแค่นี้นะครับใครที่พบเจอเหรียญแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10นะครับหรือว่าเหรียญอะไรก็แล้วแต่ที่มีลักษณะแบบนี้ฟังให้ดีนะครับผมยินดีรับซื้อนะครับนี่คู่นี้ถ้าสภาพสวยเนี่ย 3-4 พันนะ1เหรียญ 1,500 2เหรียญ 3-4 พันบาทครับดูให้ดีนะครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะเล่นเหรียญปั๊มเคลื่อนแบบนี้นะครับไม่มีการปลอมแปลงนะเพราะเคลื่อนมาแบบนี้นะครับปลอมแปลงไม่ได้นะครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับสภาพใหม่ๆแบบนี้นะครับอันละ 1,500 นะครับเดี๋ยวเปรียบเทียบกับเหรียญธรรมดาให้ดู เดี๋ยวเปรียบเทียบกับเหรียญธรรมดาให้ดูทุกท่านเห็นไหมครับมีใครเห็นลักษณะความเคลื่อนไหมครับเห็นไหมว่าเหรียญแบบนี้มันเคลื่อนออกมาเยอะแยะมากมายมันเคลื่อนออกมาเยอะแยะมากมายครับทำให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยหลายๆท่านสังเกตพบเจอเหรียญ1บาทรุ่นนี้ครับเหรียญ1บาทรุ่นนี้มีราคานะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะมีเหรียญตาแผ่นดินไอ้เหรียญ1บาทวัดพระแก้วนะแบบหัวหายากสุดๆอ่ะมาให้รับชมกันครับดูให้ดีนะเหรียญ1บาทตราแผ่นดินปี2505มีราคาต้องเป็นแบบนี้ครับคือแบบปั๊มเคลื่อนเท่านั้นครับรบกวนพี่ๆ capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วพิมพ์คำว่าเคลื่อนแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ capture แล้วพิมพ์คำว่าเคลื่อนแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะกดแชร์ไปก่อนกดแชร์ไปก่อนดีกว่าพี่ๆจ๋ากดแชร์ไปกดแชร์ไปใครมีกลุ่มกดแชร์ลงกลุ่มหน่อยใครมีหน้าเฟซกดแชร์หน้าเฟซครับเหรียญตราแผ่นดินแบบนี้ มีราคาใครรู้แล้วครับพิมพ์คำว่าเคลื่อนแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับขอบพระคุณพี่เลิศรักครับขอบพระคุณพี่เลิศรักครับพิมพ์คำว่าเคลื่อนครับพิมพ์คำว่าเคลื่อนมาเลยขอบพระคุณพี่มิตรครับขอบเฟืองยังมีให้เห็นหรือเปล่านี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะขอบเฟืองไม่มีนะครับขอบเฟืองไม่มีนะเพราะแม่ตานะครับปั๊มแล้วก็เด้งออกมานะครับปั๊มแล้วก็เด้งออกมาดูนะครับโดยปกติทั่วไปเหรียญที่ปั๊มผิดปกติจะไม่ค่อยมีขอบเฟืองนะครับจะไม่ค่อยมีขอบเฟืองนะนี่ที่หยิบตรงนี้นะครับมีประมาณ4เหรียญเลยนะ มีประมาณ4เหรียญนะครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับนี่เหรียญนี้คือเหรียญธรรมดานะที่มีเฟืองอันนี้เป็นเหรียญแบบผิดปกติครับใครที่มีเหรียญ1บาทแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญ1บาทตราแผ่นดินแบบที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีแบบนี้ไม่จำเป็นต้องตรงกับยอยักษ์ก็ขายได้นะครับสามารถนำมาขายผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชา มีแล้วอยากจะขายสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับแล้วส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมามีราคาผมจะตอบกลับทันทีแต่ถ้าเกิดที่ท่านส่งมาหาผมยังไม่มีราคากราบขออภัยเด้อกราบขออภัยมาณที่นี้ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเพราะตอนนี้ไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงครับวันนี้นะครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทั้งเกือบ600ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร 061 505 9222 ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ